าง พี่โกเอ่อ พี่โกวิทมีขนมหนึ่งห่อว่าซั่นว่าเบ้ากวางได้หลายปานใดแล้วขนมเจ้าเบ้ากวาง ข้อยไปหาเจ้ามื้อนั้นก็บ่ทันได้ไปจักเที่ยเลยอืม สวัสดีครับพี่มิตรภาพ บ่เดี๋ยวสิพาลงแล้วอืม ยังไม่ถึงพันครับ น้องน้องสุนิสาไปทำยังไงมาบ้าน หลังคาเต็มพันเร็วมากเลย บอกบ้าวกวางได้เป็นยัง บ้าวกวางเจ็ดเจ็ดเจ็ดอ๋อตอนนี้อยู่เจ็ด เจ็ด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 ใช่ไหม แวะบ้านบ่าวกวางแล้วสันว่าจากเอ่อโกวิดมี ต่างประเทศไงคะ วิ่งต่างประเทศอ๋อ เบ้ากลางเบ้ากวางได้ยินบ่ น่าอร่อยจังครับ อร่อยจริงๆบอกเลยว่าอร่อย มันหอมเม็ดงาด้วยไง หอมเม็ดงา เพราะว่าอย่าง เอ่อซุปบะเขียเฮาบ่ได้ใส่เม็ดงาด้วยเนาะ ช่าง เอ่อช่างเปช่างเปอ๋อพ่อน้องบอลพ่อน้องบอล พ่อน้องบอลขอบคุณหลายๆพ่อน้องบอล ขอบคุณหลายๆ เฮ้ยมันพี่กินเบียร์น้ำติดน้องอ่อยไหมวะ มันได้แหน่เร็ว สุดยอดครับคุณเมย์ บ้าวกวางแต่ว่าแต่แต่อันนี้เรื่องจริงนะ บ้านบ้านแรกข่อย เนี่ยๆบ้านหลังนี้แหละ บ้านหลังนี้แหละที่ข่อยเอาคืนอยู่นี่หลังนี้แหละ เพราะว่าข่อยมีสามบ้านนะบ้าวกวางข่อยบ่ฮู้ว่าไปเป็นหมู่เจ้าหมดยังทุกหลังยัง มีเอ่อ Sue DK มาดาม นอร์เวย์คือคือหลังนี่ที่เอาขึ้นอยู่เนาะ แล้วก็บ้าน แต่บ้านบ้านหลังที่สองนั่นหลังคาน้อยกว่าหมู่อัน บ้านหลังที่สองนั่นยังยังบ่ทันได้ถึง ยังบ่ทันได้ถึงสองพันแต่บ้านหลัง หลังหลังหลังนี้กับกับหลังสุดท้ายนั่นมันหลังสุดท้ายนั่นหลักหลักสามไปแล้ว แต่หลังนี้เนี่ยบ่ทันได้ถึงหลักสามแต่ก็ใกล้แล้ว แต่บ้านบ้านหลังบ้านหลังสบ้านหลังที่สองอ่ะ ยังบ่ทันถึงสองพันอยู่หลัก หลังคาพี่ว่าอาจจะเป็นพี่ดื่มดื่มเบียร์ด้วยหรือเปล่าน้องเอ่อน้องออย มันก็เลยแบบ มันก็เลยแน่นเร็ว เมเจ็ดเจ็ดเก้าหมายความว่าไงน้องเมเจ็ดเก้าพี่ลืมตามคุณสุเลยครับ นั่น ได้ไงอ่ะ แสดงว่าต้องลืมกดกดไอ้กด love ให้ด้วยใช่ไหม รีบกด love เลย แล้วก็ต้องตามด้วยสามหลังบุญนาพี่โกวิทมี มีสามบ้านบุญน่ะ หลังนี้ก็ Sue DK มาดามนอร์เวย์แล้วอีกหลังก็อ่าสุ Sue DK อ่าอ่าไลฟ์สไตล์สายฝอ ส่วนมากจะเป็นชื่อสุหมด แต่หลังที่สามน่ะอ่าหลังที่สามน่ะ มันจะไม่ใช่สุ Sue DK ขึ้นก่อน มันจะเป็นอ่ามันจะอ่าฮะน้องอ๋อย พี่ลืมซื้อบ้านหลังที่สามพี่ไหมสบาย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 สไตล์ Sue DK เออ หลังที่สามน่ะ Sue DK จะจะไปลงท้ายเพื่อน <laughs> ลืมซื้อบ้านเจ้าของน้องอ๋อย แต่อยากหัวปะลืมซื้อบ้านเจ้าของไหม